โสดาบันเนี่ยเปรียบเหมือนบุคคลตกน้ำ ที่ลอยตัวอยู่ได้ ไม่จมละ เจ็ดพวกเนี่ยพวกแรกบอกว่าตกน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลยพวกนี้ พวกที่สองผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม ทำกุศลได้แป๊บเดียวแล้วก็อกุศลต่อจมลงไปอีก พวกที่สามลอยตัวอยู่ได้ พวกที่สี่โสดาบันเนี่ยลอยตัวอยู่ได้แล้ว เขาเหลียวดูรอบๆแล้วเขาเห็นฝั่ง เพื่อกำลังว่ายเข้าสู่ฝั่งความไม่มีน้ำ ดังนั้นโสดาบัน ยังจมอยู่ในกามของมนุษย์ แต่ปฏิบัติต่อกามของมนุษย์อย่างถูกต้อง คือมีศีลห้าบริบูรณ์ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา นี่โสดาบันพอใจแค่นี้ และโสดาบันไม่ได้พอใจมากกว่านี้จึงไม่ใช่เป็นผู้ว่ายน้ำ เป็นผู้ลอยตัวอยู่ คือลอยอยู่นิ่งๆมนุษย์สเกหิกาเมหิ พอใจในกามของมนุษย์ปฏิบัติอย่างถูกต้อง ไม่ประพฤติผิดในกามละไม่ฆ่าไม่ขโมยละ นั่นคือโสดาบันมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ละ นี่ เห็นไหม ความเป็นโสดาบันไม่ได้ยากเกินไปนะ ทีนี้พอสกทาคามีทำยังไง สกทาคามีเนี่ย เขามีอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบัน พระองค์เปรียบเทียบเหมือนบุคคลผู้ที่ว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ดังนั้นสกทาคามีเนี่ยเขาว่ายน้ำแล้ว นะ เขาว่ายน้ำ เขาเลยโสดาบัน สังโยชน์สามละได้เท่ากันจริง แต่ สกทาคามีนั้น ราคะโทสะ โมหะ เบาบางลงตนุตตาผอมบาง นะ ความผอมบางของราคะโทสะโมหะวัดกันที่ไหน วัดกันที่สกทาคามีเริ่มตัดความคิด ที่เป็นไปในทางกาม เป็นทิพพากามากามอันเป็นทิพย์ กามอันเป็นทิพย์เนี่ยคือตัวความคิดนี่เอง ดังนั้นถ้าใครทำลายความคิดในทางกามของตัวเอง คนนั้นกำลังเดินมรรคของสกทาคามี นะ ดังนั้นก็แยกกามของมนุษย์กับกามอันเป็นทิพย์ เขากำลังเดินไปสู่ความไม่มีกาม